ในบรรดาโน้ตบุ๊กที่มีหน้าตาดุดันถึกทนนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนก็จะมีภาพจำของ ThinkPad ไว้ในใจใช่ไหมครับ เช่นเดียวกับโน้ตบุ๊กที่ผมได้รับมาในวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เป็นโน้ตบุ๊กธรรมดา แต่เขาเป็น Workstation Notebook นะครับที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานโดยเฉพาะครับ นอกจากจะมี ซี พี ยู นะครับที่มีความแรงแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานหลาย ๆ ด้านได้แล้วนะครับ ยังมี AI มาในตัวอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าโน้ตบุ๊ก ThinkPad รุ่นนี้มีอะไรพิเศษกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเอาใจคนที่ใจร้อนกันก่อนดีกว่านะครับ ด้วยการว่ากันถึงไฮไลท์ว่ามีอะไรบนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันบ้าง เริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Workstation ที่มีความบางเบาพกพาสะดวกครับ ให้จอใหญ่ สิบสี่ นิ้วแต่เบาเพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้น เรียกว่าเป็นของแรงเพื่อรองรับการทำงานในชีวิตประจำวันได้ครับ และไม่ใช่แค่เพียงเป็น ซี พี ยู แรงเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้การเป็น Copilot Plus พี ซี นะครับ กับ เอ็น พี ยู ที่จัดมาเต็มถึง ห้าสิบ TOPS ด้วยกันนะฮะ โดยมีสเปคนะครับ ให้มาพร้อมสำหรับการใช้งานอย่างเต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเป็น แรม ดี ดี อาร์ ห้าสิบหก กิกะไบต์ หรือว่า เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ พี ซี ไอ สี่ นั่นเองครับ บอดี้มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ผ่านการทดสอบได้มาตรฐาน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ตรงนี้คุณวางใจได้เลยกับการนำไปใช้งานข้างนอก การเชื่อมต่อก็เป็นแบบใหม่ล่าสุดครับ เป็น Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ นะฮะ ความปลอดภัยจัดเต็มครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Pro ที่มีทั้งฟีเจอร์การเข้ารหัสข้อมูลครับ แล้วก็มี ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ มาให้อีกด้วย และสุดท้ายนะครับ พอร์ตให้มาแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ รวมไปถึง ยู เอส บี สี่ อีกด้วยนะครับ พร้อมทั้งการโอนถ่ายข้อมูล ชาร์จไฟ แล้วก็แสดงผลครบเครื่องเลยทีเดียวครับ และที่พูดไปถึงอยู่นั้นก็คือเรื่องของไฮไลท์ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนที่จะไปสู่การทดสอบครับ มาที่ในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเลยเดียว ถ้าเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ ThinkPad นะครับ แล้วก็มีแสงไฟสีแดงขึ้นเวลาที่ทำงานอยู่ สีจะมีให้เลือก สอง สีครับ โดยเป็นเอกลักษณ์ของทาง Lenovo เขาเลยนะ ก็จะมี Thunder Black ครับ แล้วก็ Storm Grey ครับและบอดี้ทำออกมาได้บางสุดๆนะครับ ถ้าเทียบกันกับโน้ตบุ๊กทำงานในรูปแบบเดียวกันนะ เพราะว่าเขาทำมาในจุดที่บางสุดอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตรเท่านั้น ส่วนน้ำหนักนะครับ ผมทดลองชั่งมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กพกพาได้เลยแหละ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยที่ผมชั่งมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด กิโลกรัม แต่เมื่อรวมอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กิโลกรัมเท่านั้น เท่ากับว่าคุณใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทางไปได้ทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็อะแดปเตอร์ครับ ทีนี้มาที่ขอบจอกันบ้างนะครับ ขอบจอก็ถือว่าค่อนข้างบางนะครับ แต่ไม่ถึงกับการเป็น frameless นะ เพราะว่ายังมีจุดที่มันใช้เป็นโครงสร้างแข็งๆตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึง ด้านบนนะครับจะเป็นจุดติดตั้งกล้องที่เป็น เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี อาร์ จี บี นะครับ ตรงนี้จะมีชัตเตอร์ปิดมาให้ด้วยนะครับ เวลาที่คุณต้องการความเป็นส่วนตัวนั่นเอง จุดที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือบานพับที่แข็งแรงครับ แล้วก็ยังกางจอได้ถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มฟีเจอร์ในการใช้งานให้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วพอเราลองจับนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยก็ทั้ง body และทั้งจอเนี่ยครับรวมถึงบานพับเองด้วยนะเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วพอวางนะครับใช้งานนะครับ ลองเขย่าตัวเครื่องดูจะเห็นได้ว่าตัวจอแทบจะไม่สั่นไหวเลยนะครับ น่าจะช่วยให้คุณสามารถใช้งานได้สบายตามากยิ่งขึ้น ตรงนี้ผมว่าเขาได้มาจากทาง ThinkPad แบบเต็มๆเลยนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ความแข็งแรง ทีนี้เรามาดูตรงด้านในกันบ้างครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ touchpad ผมถือว่าจัดวางมาได้ลงตัวทีเดียวครับ โดยเฉพาะการวาง layout ของคีย์บอร์ด touchpad แล้วก็ลำโพง ซึ่งดูสอดคล้องกันมากครับ วัสดุเนี่ยจะเป็นลักษณะของ soft touch ครับ ให้สัมผัสที่สบายมือที่สำคัญนะฮะ การจัดวางคีย์บอร์ดนะครับ ระยะห่างของปุ่มทำได้ดีทีเดียวครับ แม้ว่าจะให้มาเป็นปุ่มขนาดใหญ่นะครับ แต่ระยะห่างแบบนี้ทำให้การกดเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ ที่สำคัญนะครับ ให้มาเป็นปุ่มที่แบบเกือบเต็มเกือบทุกปุ่มเลยนะครับ โดยเฉพาะปุ่มที่เป็นลูกศรทางด้านล่างนะครับ ซึ่งเวลาคุณกดเนี่ยมันจะแม่นยำกว่านั่นเองครับ สามารถกดใช้งานได้อย่างสะดวก และปุ่ม Hotkey เองนะครับที่อยู่แถบทางด้านบนนะครับ ให้มาครบเช่นเดียวกันนะครับ คุณใช้งานได้ทุกปุ่ม ไม่มีเว้นว่างเอาไว้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปิดปิดเพิ่มลดเสียงนะครับ แสงความสว่างหน้าจอ หรือว่าฟังก์ชันอื่นๆ นี่คุณสามารถเลือกได้บน Hotkey นี้เลย แสงไฟคีย์บอร์ดให้มาด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นแค่คีย์บอร์ดที่คุณใช้งานทั่วๆไปเท่านั้น แต่มีแสงไฟที่เป็นแบบสีขาวเป็น backlight นะครับ ตรงนี้ปรับระดับได้ สาม ระดับนะครับ หรือว่าจะปิดกรณีที่ไม่ใช้งาน และต้องการประหยัดพลังงานก็สามารถทำได้ และจุดที่คุณเห็นเป็นจุดแดงๆอยู่ตรงกลางนี้ เป็นสิ่งที่เรียกว่า trackpad ครับ ตรงนี้สามารถใช้งานแทนเมาส์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านข้างเองก็ให้มาแบบเหลือเฟือให้คุณสามารถวางมือได้เวลาที่ใช้งานนะ โดยทางด้านซ้ายนะครับจะมีโลโก้ amd ryzen AI Pro เจ็ด นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นรูปแบบของโลโก้ที่ปั๊มนูนที่เป็น ThinkPad นั่นเองครับ มาดูที่จอแสดงผลกันบ้างเขาให้มาเป็น สิบสี่ นิ้วนะครับ ขนาดกำลังดีที่คุณจะพกพาไปใช้งานข้างนอกได้ Resolution อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พี ครับ Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ความคมชัดจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เพียงแต่ว่าขอบเขตของสีเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับกลางๆหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถทำงานเกี่ยวกับภาพแล้วก็วิดีโอได้ แต่ก็จะมีให้คุณ customize ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีรุ่นที่เป็น โอ แอล อี ดี ให้คุณเลือกอีกด้วย แต่ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นพอสมควรครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าบานพับเนี่ยปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นคุณปรับใช้งานในรูปแบบต่างๆในชีวิตของคุณได้ แล้วก็มีความแข็งแรงมากด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบที่จะใช้บานพับแบบนี้นะ ทีนี้กลับมาที่พอร์ตต่อพ่วงกันบ้างนะครับ พอร์ตต่อพ่วงที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยทีเดียว แล้วก็จะมีพอร์ตที่มีความเร็วสูงให้มาอีกด้วย โดยถ้าแยกกันนะครับก็จะมีทางด้านซ้ายที่เป็น ยู เอส บี สี่ นะครับจำนวน สอง ช่องครับ ใช้ชาร์จไฟเข้าได้ แล้วก็ชาร์จอุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมได้ด้วย เช่นมือถือแท็บเล็ตเป็นต้นครับ และก็มี ยู เอส บี เอ ให้อีก หนึ่ง ช่องครับ รวมถึงพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็น Kensington Lock ครับ ยู เอส บี A อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เป็น Gigabit LAN นะครับ ในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ คุณสามารถชาร์จเข้าที่พอร์ต ยู เอส บี C ที่เป็น ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการชาร์จเขาให้มาเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้ครับ ไซส์แบบนี้เลยขนาด หกสิบห้า วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีอุปกรณ์อื่น หรือว่าใช้อะแดปเตอร์อื่นที่นำมาใช้ร่วมกันได้เนี่ยก็จะต้องเป็นแบบ สามจุดสองห้า แอมป์นะครับ เพื่อให้ใช้งานมีแรงดันไฟเท่าๆกันครับ และแม้ว่าจะเป็น Workstation Notebook สำหรับทำงานเป็นหลักนะครับ แต่เรื่องของเสียงกับลำโพงที่เขาให้มาก็ไม่ธรรมดานะ พลังเสียงจัดอยู่ในระดับที่ดีครับ เสียงอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดมาก แล้วก็โทนเสียงอาจจะกลางๆครับ คือไม่ได้ถึงขนาดเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ในการเล่นเกมนะฮะ แต่ในภาพรวมเนี่ยผมว่าเสียงสนทนาก็ฟังชัด ดูหนังก็สนุกครับ เล่นเกมก็เพลินๆได้นะครับ เสียงระยะของเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มาดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพงอีกรุ่นหนึ่งที่ให้มาสำหรับคุณใช้งานในความบันเทิงได้ครับ และในเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะ ThinkPad สิบสี่ เอส รุ่นนี้นะครับ ก็จัดระบบ flow ของลมไว้ค่อนข้างดีเลยเดียว แล้วก็ดูแปลกตานะครับ ไหลเวียนเข้าไปภายในนะครับ แล้วก็มีพัดลมขนาดใหญ่ช่วยดันลมร้อนออกจากทางด้านหลังนะครับ คือช่องทางด้านหลังของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ เวลาที่ดันลมออกเนี่ยเขาจะเป่าทิ่มลงมานะฮะ เขาจะทิ่มลงมาแบบนี้นะฮะ ลมมันจะลงมาทางด้านหลังนะครับ คือจะไม่ขึ้นไปทางหน้าจอนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีเลยทีเดียว ทีนี้ในเรื่องของดีไซน์พอร์ตแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มากับเครื่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคกันดีกว่าครับ โดยเริ่มกันที่ ซี พี ยู Z ครับ โปรแกรมนี้สามารถบอกสิ่งต่างๆเกี่ยวกับ ซี พี ยู RAM กราฟิกได้เลยนะ กับขุมพลังที่เขาจัดมาให้เป็น amd ryzen AI Pro เจ็ด นะครับ ที่เป็น สามห้าศูนย์ นะฮะ ซึ่งเป็น ซี พี ยู Mobile รุ่นใหม่ล่าสุด ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ที่ต้องการงานสร้างสรรค์แล้วก็เหล่าครีเอเตอร์ครับนอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีแกนหลักมากถึง แปด core สิบหก thread นะครับ แล้วก็ boost สัญญาณนาฬิกาได้ถึง ห้า กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้โน้ตบุ๊ก Lenovo รุ่นนี้รองรับงานใหม่ๆในปัจจุบันได้ดี นั่นก็เพราะการมีพลังของ เอ ไอ มาช่วยนั่นเองครับ กับการเป็น Copilot Plus พี ซี นะ ซึ่งมี เอ ไอ Engine มาในตัว สูงถึง หกสิบหก TOPS ด้วยกันครับ รองรับทั้ง Generative เอ ไอ ไปจนถึง เอ ไอ on Device ผ่านทางโมเดลหรือว่า Framework ใหม่ๆนั่นเองครับ ส่วนกราฟิกที่เขาให้มาเป็นแบบ Integrate มาบน ซี พี ยู amd ryzen รุ่นนี้เช่นเดียวกัน โดยเป็นรุ่น AMD Radeon แปดหกศูนย์ เอ็ม ครับ ซึ่งมาพร้อมกับ ซี พี ยู นะ สามารถรองรับงานกราฟิกที่เรียกใช้ จี พี ยู ได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียวครับ หรือว่าจะใช้เล่นเกมก็ยังพอไปได้ไม่อึดอัดนะครับ แต่เน้นการทำงานด้านแสดงผล โฟร์ เค หรือว่า แปด เค มากกว่า แต่จุดที่สำคัญนะครับ นั่นคือซอฟต์แวร์ที่ให้คุณสามารถเข้าไปปรับได้นะครับ ว่าคุณจะใช้ memory ของกราฟิกเนี่ยเท่าไหร่นั่นเอง กับแรมที่ให้มาแล้ว สิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ เพียงพอกับการใช้งานในปัจจุบันได้ดีครับ กับ เอส เอส ดี นะครับ ให้มาเป็นความจุ ห้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เบื้องต้นครับ เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู NVMe พี ซี Express สี่จุดศูนย์ นะฮะ ไปกันต่อที่การทดสอบเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่การทดสอบแรกกับ พี ซี Mark สิบ ตัวเลขที่ได้ค่อนข้างชัดเจนครับ กับงาน Productivity นะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ในสำนักงาน แล้วก็งานเอกสารเป็นส่วนใหญ่นะ ซึ่งจะใช้พลังของ ซี พี ยู และก็ แรมพอสมควรเลย ตัวเลขที่ได้เนี่ยเกือบหมื่นคะแนนนะฮะ จัดอยู่ในระดับที่น่าพอใจ กลับมาที่ในส่วนของ Digital Content Creation ครับ ตรงนี้จะเน้นการทำงานของ ซี พี ยู และกราฟิกโดยตรงนะครับ เพื่อให้รองรับการทำงานด้านวิดีโอและภาพได้อย่างชัดเจน ทำคะแนนได้ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ ถ้าเทียบกับความสามารถของโน้ตบุ๊กในระดับเดียวกันนะ คะแนนตรงนี้ได้เกือบ เก้าพัน คะแนนนะฮะ ก็ค่อนข้างจะชี้วัดได้ว่าแรงพอสำหรับงานทำงานด้านดิจิทัลแล้วก็วิดีโอคอนเทนต์ได้ดีพอสมควร ไปกันต่อที่ Geekbench โปรแกรมนี้จะเป็นตัววัดการทดสอบด้วยการประมวลผลเน้นไปที่การทำงานของ ซี พี ยู แล้วก็กราฟิกโดยเฉพาะนะครับ กับคะแนนที่ได้จากการทดสอบบน ซี พี ยู amd ryzen AI เจ็ด Pro สามห้าศูนย์ ก็ต้องถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับ กับ Core Test ที่เขาจัดให้มาเนี่ยรองรับงานที่ค่อนข้างหนัก หรือว่างานที่มีความหลากหลายพร้อมกันได้ดีครับรวมถึงมีกราฟิกอย่าง AMD Radeon แปดหกศูนย์ เอ็ม มาให้ด้วยแล้วเนี่ย ก็จะทำให้งานที่มีการอ้างอิงเรื่องของกราฟิกเข้าไปด้วยเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นครับ ไปกันต่อที่ Cinebench กับงาน Motion Graphic ทรี ดี นะครับ ซี พี ยู รับบทหนักนะสำหรับโปรแกรมนี้ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือ งานเหล่านี้นะครับมักจะใช้เวลาค่อนข้างมากกับการ render ครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะใหญ่เกินตัวโน้ตบุ๊กไปบ้างนะ แต่สำหรับ amd ryzen AI เจ็ด Pro สามห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ แม้ว่าจะหนักหน่วงอยู่บ้าง แต่ก็ยังสามารถทำงานได้ดีไหลลื่นครับ แต่ตัวเลขที่ได้จากการทดสอบก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะ แต่ถ้าจะแนะนำก็คือการ render บนสเกลงานเนี่ยไม่ควรจะใหญ่เกินไปครับ ซึ่งถ้าเป็นงาน on-site งาน preview หรือว่างานแก้กราฟิกทั่วๆไปในชีวิตประจำวันสามารถรับมือได้อย่างสบาย กับอีกหนึ่งงานที่เป็น ทรี ดี Render ครับ กับ Corona Bench ตรงนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าถ้าสเกลงานไม่ได้ใหญ่มากรายละเอียดไม่เยอะเนี่ย Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส รุ่นนี้ก็สามารถทำงานได้ดีนะ เห็นได้จากเวลาในการ render จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาที สี่สิบ วินาที ตัวเลขตรงนี้นะครับทำได้ดีกว่าในหลาย ๆ เครื่องที่เราเคยทดสอบมานะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไปมากกว่า สองถึงสาม นาทีเลยทีเดียว และตัวเลขที่ได้จากการ render ภาพกราฟิกยังได้เกือบ ห้า ล้าน ray per sec อีกด้วยนะครับ จัดว่าเยอะมาก ๆ นะ ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดา กับงาน V-Ray ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการจำลองงานด้าน ทรี ดี ด้วยนะครับใช้พลังของ ซี พี ยู ในการ render เป็นหลัก ก็จะมีทั้ง ซี พี ยู กราฟิกช่วยกันอยู่นะครับ ตัวเลขที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ขยับมาที่การทดสอบ สาม มิติเกี่ยวกับด้านเกมกันบ้างนะครับ นั่นก็คือ ทรี ดี Mark แม้ว่าจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็น gaming notebook โดยเฉพาะนะครับ แต่ผมก็อยากจะให้เห็นความสามารถของโน้ตบุ๊ก Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส รุ่นนี้นะ ว่ายังพอรับมือกับการเล่นเกมได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้คะแนนจะไม่ได้หวือหวานะครับ ซึ่งถ้า เอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นที่เป็นการ์ดจอแยกเนี่ยก็คงจะต่างกันอยู่ แต่ก็ยังเล่นเกมที่เป็นออนไลน์แล้วเกม casual ได้ดีทีเดียว ทีนี้มาลองกันสนุกสนุกครับกับเกม พับ จี ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะยังเล่นอยู่นะ เป็น Battle Royale ที่อมตะจริงๆ กับ frame rate ที่ได้นะครับผมตั้งเอาไว้เป็น low นะครับ พอเล่นได้แบบสวยๆที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ frame per sec เลย แต่อาจจะต้องลด Render Scale ลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยดูsmooth มากยิ่งขึ้น โดยรวมนะครับ ถ้าเป็นเกมลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ Valo พับ จี หรือเกมอะไรเราแนวนี้นะครับ ก็สามารถเล่นแก้เบื่อได้นะครับ บนโน้ตบุ๊ก Lenovo ThinkPad รุ่นนี้ครับ ไปกันต่อที่การทดสอบ Geekbench เอ ไอ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ นะครับสำหรับคนที่จะมองหาโน้ตบุ๊กที่มี เอ ไอ มาโดยเฉพาะ โดยจะเป็นการทดสอบทั้ง สาม ส่วนด้วยกันนั่นก็คือ ซี พี ยู จี พี ยู และ เอ็น พี ยู ครับ ตรงนี้จะบอกถึงความแม่นยำในการใช้ เอ ไอ ทำงานนะ โดยถ้าเป็น Quantize Score เนี่ยจะเป็นการรันโมเดลที่ถูกบีบอัดไฟล์เป็นข้อมูลขนาดเล็กนะครับ ซึ่งถ้าทำได้ดีเนี่ยตัวเลขสูง นั่นหมายความว่าเป็น เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพในการจัดการพลังงานได้ดี แล้วก็ทำงานด้านการประมวลผล เอ ไอ ได้ดีอีกด้วยครับ ส่วนถ้าเป็น Single Precision นะครับ จะเป็นโมเดลที่ใช้ในการทดสอบงานหนักๆ ร่วมกับ เอ ไอ หนักๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผลที่ดีกับบน ซี พี ยู พี ซี เท่านั้น และผลการทดสอบที่ได้ไม่ว่าจะเป็น Onyx ซี พี ยู หรือว่า OpenVINO ซี พี ยู ที่มี amd Ryzen AI มาในตัวนะครับ ต่างรับหน้าที่ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวนะฮะ ตัวหลักๆจะอยู่ที่ Quantize Score ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเข้ากับการทำงานบนโน้ตบุ๊กได้ดี อีกทั้งใช้พลังงานบนโน้ตบุ๊กน้อยลงอีกด้วยครับ ไปกันต่อด้วยการใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพและวิดีโอ ตัวอย่างในครั้งนี้นะครับ ผมต้องการ Object สักอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะนำมาใช้ในบทความหรือว่าวิดีโอของผม ผมก็เริ่มต้นด้วยการใช้ เอ ไอ อื่นใดก็ได้นะครับ มาช่วยในการคิด prompt นะฮะ คุณจะใช้ Copilot ก็ได้ จากตัวอย่างเนี่ยเราได้ prompt มาจาก Google เอ ไอ Studio นะครับ กับรูปแบบของผึ้งหลวง ที่ผสมผสานความเป็นเทคโนโลยี แล้วก็กลายเป็นผึ้ง robot ที่ดูทันสมัย และเราใช้ prompt นี้นะครับกับ Microsoft Designer เพื่อให้ generate ภาพที่ต้องการออกมาครับ ผลที่ได้นะครับก็จะเห็นโมเดลนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่สุดล้ำนะครับ เป็นการผสมผสานผึ้งแล้วก็ robot เข้าด้วยกันนะครับ ออกมาเป็นโมเดลที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที จากนั้นผมก็นำภาพนิ่งที่ได้นะครับ เอาไปสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวอีกที ด้วยการใช้ Google เอ ไอ Studio กับ Veo สาม ครับ ใส่ภาพนี้ลงไปแล้วก็ใส่ prompt แบบง่ายๆบ้านๆเลยนะครับ สั่งการให้ตัวแบบเนี่ยเคลื่อนไหวไปทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ขยับปีก จากนั้นให้บินขึ้นสู่ท้องฟ้า และภาพที่ได้ก็เป็นแบบที่เห็นนี่เลยครับ ทีนี้มาดูการทดสอบแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันสามารถใช้งานได้ยาวนานแค่ไหน โดยการทดสอบของผมนะครับก็ใช้วิธีสตรีมมิ่งเช่นเคยครับ ด้วยการปรับแสงแล้วก็เสียงนะครับให้เบาลงนะครับ เหมือนคุณ conference อยู่ในห้องคนเดียว หรือว่านั่งดูสตรีมมิ่งดูหนังในห้องคนเดียวนั่นเอง และผลที่ได้นะครับโน้ตบุ๊กสามารถใช้งานได้ถึง สิบ ชั่วโมงบวกลบเลยทีเดียวนะครับ โดยการใช้งานต่อเนื่อง สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยแบตลดไปน้อยมากครับ แล้วก็ต่อเนื่องเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็ยังอยู่ที่ราวๆ เก้า ชั่วโมงกว่าๆ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สามารถพอบอกได้ว่าคุณสามารถยกโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปใช้งานไปนั่งเล่นข้างนอก หรือว่าจะไปนั่งร้านกาแฟโดยที่ไม่ต้องพกแบตเตอรี่หรือว่าที่ชาร์จไปด้วยก็ได้ครับ และในแง่ของการระบายความร้อนจากการทดสอบ Full Load ครับด้วย ซี พี ยู Burner นะ เอาแบบรัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก core นะครับ จากเดิมสถานะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส และเมื่อโหลดไปหนักๆด้วย FurMark ที่เป็น ซี พี ยู Burner นะฮะ อุณหภูมิเนี่ยจะไปแตะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าองศานิดๆ แล้วก็ลดลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าองศาเท่านั้นเอง และสิ่งหนึ่งผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็น ThinkPad แบบนี้มาใช้นะครับ คุณควรใช้ซอฟต์แวร์นี้เลยก็คือ Lenovo Commercial Vantage นั่นเอง แต่อย่าอยู่บนในกลุ่มของ Lenovo ที่เป็น Commercial นั่นเองนะฮะ ในซอฟต์แวร์นี้จะช่วยคุณสามารถตรวจเช็คนะครับ ปรับแต่งแก้ไขนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์และสิ่งต่างๆ ได้แบบอเนกประสงค์เลยนะครับ คุณสามารถจัดการสิ่งรวมไปถึงนะฮะ การขอความช่วยเหลือ การสอบถามนะครับ แล้วก็ข้อมูลเรื่องของการรับประกันนั่นเองนะครับ อยู่ในซอฟต์แวร์นี้หมดแล้วครับ หลายคนก็จะเห็นไปแล้วนะครับว่าผลการทำงานแล้วก็ประสิทธิภาพรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่อัดแน่นมาบน Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen หก รุ่นนี้จัดมาเต็มแค่ไหนนะครับ เพื่อรองรับการทำงานในชีวิตประจำวันของคุณ รวมไปถึงคนที่อยากได้อะไรที่ขั้นกว่าของการเป็นโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับความแข็งแกร่ง Windows 11 Pro รวมไปถึงฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย แล้วก็ปุ่มพอร์ตสิ่งต่างๆเนี่ยให้มาครบครันแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างอุ่นใจ และการรับประกันดีๆจากทาง Lenovo อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญคนที่อยากได้งาน เอ ไอ ดีๆ นะครับ ก็แนะนำเลยรุ่นนี้มาพร้อมกับ amd ryzen AI เจ็ด Pro สามห้าศูนย์ ครับ รองรับการทำงานด้าน Generative เอ ไอ และ เอ ไอ อื่นๆ ในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างเต็มที่ครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงานแบบจริงจังนะครับ Lenovo ThinkPad รุ่นนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มันก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
Lenovo, Lenovo.